โอ้มาครับพี่น้องวันนี้ย่างใส่ครับพี่น้องย่างใส่ไส้หมูครับคุณเอาแค่น้อย
เอา
ยี่ไป
ตับ
ย่างนั่นน่ะ
หัวใจ
หัวใจโอ้นี่กระเพาะ
หัวใจกินบ่กินหัวใจบำรุงหัวใจ
กระเพาะใส่ไปสุกไปแล้วนี่
อันนั้นปวดปวดปวด
เอาเท่านั้นก่อน
โอ้
อ่ะ อันนี้นี่นี่
ไปครับคุณน้องคุณ
อันนี้ที่มีคน
บาวแซม
โอ้ย
เอา
จัดไปครับจัดไป
ซอยดูซอยดู
เอาไอ้กระเพาะก่อนนะครับเด้อ
มือซอยก่อน
เพาะ
ซอยธรรมดาบ่ต้องซอยยิ้กๆ
น้องเอ ย
โอ้ยเอา คำใหญ่ๆนะเนาะครับเนาะ
น้ำจิ้มส้มครับน้ำจิ้มส้มครับ
เอายังจะแหวงหลังอ่ะ
คนเก่าเหมือนเดิมครับ
จะเกาบ่เกาเบิ่งหนวดเราก็แล้ว
ย่างใส่ย่างใส่ โอ้ย
โอ้ครับ
จะคำก่อนหน่อยจะคำก่อนหน่อย
โอ้
ห่อนๆเด้อห่อนๆห่อนๆนะ
ครับครับครับลองเบิ่ง
จะยืมในแก้วหน่อย
เอาเต็มคำเลยครับเต็มคำเลย
น้อง น้องลวกปากเลย
บ่พอกับลิเลียลืดรวด
เป็นไงครับแซ่บบ่
ห้อม
เอาตัวหลักตัวหลักตัวหลัก
ครับครับ
บ่บ่บ่
เบา
บ่มีเจ้ายำเป็นตาแซ่บบ่ได้ดอก
กระเพาะกระเพาะ
มันขี่มังย่องโพด
เอาใส่เนาะเอาใส่เนาะใส่สักหน่อย
ไปครับ
นี่ขี่มังย่องเลยเจ็ดตอนไงไหน
อันนี้นี่
เออ
ใส่ใส่เนี่ย
ใส่ลองซิมมึงใส่บ้างดู
ใส่
มอป่ะพี่กุ้ง
อันนี้ใส่แบบสดๆครับ
เอาแม่กุ้ง
ใส่แบบสดๆครับบ่ได้
คือว่าเบิด
ครับครับ
นะครับ
คือว่าเบิดฝนแล้ว
โอ้ย
โอ้เห็ดคือจัง
ฟ้าแหลมแหลม
กิน
หัวใจหัวใจ
บ่ได้
เอาหัวใจอีกจักหน่อยเนาะเฮากินต้องกินครบเห็นมันครบเนาะ
เอากินแน่ผู้ซอยน่ะ
ฮ้อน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 บ่ได้
โอ้จังปาดจังไหนเนาะบัดนี้
อันนั้นปาดอันนี้ไงโมมเต็ม
มุมเลยบ่เนี่ย
มอมลึกเลย
ผู้ซอยเหรอ
ฮ้อนโพดฮ้อนโพด บอกว่าขี่บังย่องมานั่นเด้
นี่ละ
เปลี่ยน
ไม่เอาแม่
จิ้มใหญ่ๆนะครับจิ้มแจ่วแล้วก็โมม
ฮ้อน
เอามอมลึดเบิ่งดู
โอ้ยบ่ได้
ถ้าว่าบ่มีเขียวก็ลิเลีย
โอ้ย
ฮ้อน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 
ลึดรวด
ซ้อมไงซ้อมจิ้มเลย
อ๋อเขียวนี่โอ้ยสอมมือ
ก็ได้กินทักเทือแล้วเนาะมันนายดิ <laughs> หนึ่งสองสาม
นี่ครับพี่น้องครับ ไผมีหัวใจครับ ผมจีนหัวใจครับ
โอ้ยเบ้ย
โอ้ย โอ้ยเข่าตา
เอา เป็นไง
เข้มเข้ม
อย่างนี้จะบอกผู้ได้มาเคยเข้มเดี๋ยว <laughs> นี่ดิ
พากันมากันสองคนเพิ่นนั่นล่ะ
อย่าปากรอบหน้าแล้วสิเป็นกิน
เอา
นี่เห็ดตอนนี้ปะเอิ้น
บัวหลาก็สิซอยออกอยู่
ทำไมพอดีทำไมลูก สุกก่อนดิแกบอยู่
จัดไป
อืม